เพื่อนๆครับวันนี้ก็ถึงควรแก่เวลานะที่ผมมองว่าจะมาอัปเดตสถานการณ์เอาคอยหลากหลายเหรียญจะเห็นได้ว่าช่วงที่ผ่านมานะครับในห้วงของเดือนนี้นะเอาคอยมีการปรับตัวตั้งแต่หลัก สิบเปอร์เซ็นต์จนถึงหลัก ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับและก็ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เนาะจะเห็นได้ว่าหลากหลายเหรียญก็เกิดการพักตัวเกิดการย่อขึ้นมาบ้างนะครับแต่ยังคงอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นอยู่ วันนี้ผมก็เลยจะมาเฟ้นหาเอาคอยนะครับที่ยังคงมีความเสี่ยงที่ต่ำเป็นโอกาสแล้วกันครับสำหรับ bull run เล็กๆ ตอนนี้นะเพราะอะไรนะครับวันนี้ผมถึงจะมาหาจุดเข้าช้อนเอาคอยไปรับฟังในคลิปนี้แล้วก็วางแผนเทรดกันด้วยครับลุย สวัสดีเพื่อนๆชาว cryptocurrency เฮ้ย cryptocurrency วันนี้เป็นวันที่ สิบแปด เดือน สิบเอ็ด และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนเนาะก่อนอื่นนะครับใครที่อยากเข้าห้องLINEเทรดที่ผมวางแผนเทรดให้แบบฟรีๆตลอดชีวิตเนี่ยเพื่อนๆก็เพียงแค่คลิกลิงก์ BYBIT นะจะอยู่ใต้คลิปด้านล่างตรงนี้นะครับเมื่อคลิกลิงก์แล้วอย่าลืมโอนเงินเข้าไปเทรดก็โอนเงินเข้าไปเทรดให้เรียบร้อยนะสแกน คิว อาร์ Code Line แจ้งทักแอดมินได้เลยเนาะหรือจะแจ้งทักมาในที่ Discord ก็ได้นะครับว่าอยากเข้าห้องแผนเทรดกับผมนะครับซึ่งผมรับจำนวนจำกัด แต่ว่าแผนของผมเนี่ยฟรีตลอดชีวิตไม่เสียค่าใช้จ่ายสักบาทเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นแผนที่ผมเนี่ยอัปเดตไปให้ในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมานะครับก็จะเป็นอยู่ประมาณ สาม เหรียญเนาะซึ่งวันนี้ผมจะออกมาต่างจังหวัดนะครับก็เลยจะไม่ได้มีแผนเทรดให้นะฉะนั้นแผนอาจจะไม่ได้มีทุกวันขนาดนั้นนะครับช่วงใหม่ที่มันน่าเทรดเนี่ยผมก็จะพาเทรดเนาะก็คือสิ่งที่เพื่อนๆจะได้รับก็คือจะเป็นแผนเทรดนะครับเล่นสั้นนะฉะนั้นสามไม้นี้ผมก็ปิดไปหมดแล้วเนาะโอเคเพื่อนๆก็เพียงแค่คลิกลิงก์ BYBIT ที่อยู่ใต้คลิปของผมได้เลยนะครับไม่ขอพูดถึง bitcoin มากมายนักเนาะเราก็มองเป็นในฝั่งของ Triangle ไปก่อนแล้วกันนะครับปิดหลุดช่วงประมาณ สามหมื่นห้าพัน หรือไส้เทียนเดิม เราจะมองเป็นการ confirm ascending broadening wedge นะที่ผมได้พูดไปในคลิปล่าสุดเมื่อวาน เพื่อนๆก็กลับไปดูแล้วกันเนาะหรือถ้ามันเป็น triangle จริงๆ เพื่อนๆจะรอเข้านะครับช่วงราวๆ สามหมื่นห้าพัน และเกิดสัญญาณในการกลับตัว หรือจะรอเข้าแถวๆการยก low หรือขา E สุดท้ายก็ได้นะครับ ถ้ามันเป็น triangle จริงๆนะมันจะต้องมีการยก low และย่อลงมาอีกรอบหนึ่งก่อนนะครับอันนี้ก็แล้วแต่การวางแผนเนาะ ซึ่งเห็นได้ว่าแนวโน้มตัวนี้เนี่ยยังคงเป็นขาขึ้นนะครับอ่าเห็นไหมครับว่ายังอยู่โซนสีเขียว เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงอยู่เหนือศูนย์ในฝั่งของ อาร์ เอส ไอ ยังคงยืนเหนือ ห้าสิบ อยู่นะครับฉะนั้นแล้วเราก็ลุ้นแล้วกันนะครับว่าให้ Bitcoin เนี่ยไม่หลุด trend line แล้วกันนะอันนี้เราก็รอสัญญาณแล้วกัน เห็นว่าถ้าเรามาดูในฝั่งของ total market cap แล้วเป็นการ confirm การตัดกันลงแล้วนะครับของ เอ็ม เอ ซี ดี นั่นเองเนาะ ฉะนั้นแล้วกรณีที่ราคา Bitcoin อาจจะปรับตัวไปต่อเนี่ยอาจจะต้องรอหน่อยเขาอาจจะเกิดการ sideway ออกไปก่อนก็ได้นะครับ ก็จะเห็นได้จากอดีตที่ผมทำให้ดูนะครับจะเห็นว่าราคา Bitcoin เนี่ยมีการ sideway ไปสักระยะและแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเขามีการร่วงนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่าร่วงมาประมาณช่วง สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็ถือว่าร่วงเยอะเหมือนกันนะ แต่ก็ยังเป็นกรณีที่ย่อเพื่อจะเด้งขึ้นต่ออีกรอบหนึ่งได้อยู่นะครับ เราก็รอช่วง เอ็ม เอ ซี ดี ที่มีการ cross กัน ฉะนั้นแล้วในช่วงปัจจุบันเนี่ยยังไม่ได้ใกล้เคียงที่จะ cross กันนะครับ เพื่อนๆอาจจะรอไปก่อนก็ได้สำหรับ Bitcoin ผมก็ขอพูดถึงประมาณนี้เนาะ ก็ถ้าในกรณีที่ช่วง สามหมื่นห้าพัน รับไม่อยู่เนาะ เราก็รอช่วงประมาณ สามหมื่น หมื่นสามพันสองร้อย โดยประมาณนะก็จะเป็น fair value gap นะครับที่ใน time frame สี่ชั่วโมงมีการทิ้งเอาไว้นั่นเองครับอันนี้มาอัปเดตสถานการณ์ของ ethereum นะซึ่งจะเป็นแกนนำในการทำให้เอาคอยหลากหลายเหรียญมีการปรับตัวขึ้นไปต่อเนาะอ๋อก็ถ้าเข้าสู่ช่วง altcoin season เนี่ย ethereum ก็จะนำโด่งมาก่อนเลยนะครับและ altcoin ก็จะตามมาด้วยเนาะเห็นว่า ethereum เนี่ยมีโอกาสในการปรับตัวลงสู่โซน หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์หรือช่วงประมาณขา สี่ ประมาณ Fibo ที่ สามสิบแปดจุดสอง นะเพื่อที่จะไปต่อทำไมวันนี้ผมถึงมาอัปเดตสถานการณ์ altcoin นะครับเนื่องจากเห็นได้ว่า altcoin market cap เนี่ยมีการเบรกแนวโน้มขาลงออกมาแล้วนะครับอาจจะเป็นการย่อเพื่อเด้งขึ้นไปต่อเนาะ ซึ่งกรณีนี้เนี่ยโอ้โหต้องบอกว่ากาวพอสมควรเหมือนกันนะซึ่งในแนวโน้มตรงนี้เนี่ยอาจจะทำให้เอาคอยมีการปรับตัวหลากหลาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่สำคัญมากๆในการหาเอาคอยที่เราจะมาเฟ้นหากันนะครับว่าเอาคอยเหรียญไหนยังคงมีความเสี่ยงที่ต่ำอยู่นั่นเองอ่ะเรามาไล่เรียงกันไปจาก ethereum เป็นเหรียญแรกเลยนะครับผมก็จะมองว่า ethereum เนี่ยถ้ายังไม่หลุดช่วงในฝั่งของแนวรับสำคัญจาก demand zone ตรงนี้นะครับช่วงประมาณ อี เอ็ม เอ แรกรวมถึง demand zone แรกจากแท่งเทียนที่มีการเบรกเพื่อจะเห็นว่า Sto เริ่มมีการ reset และแต่อาจจะปรับตัวลงได้อีกนิดหน่อย ฉะนั้นเราโฟกัสที่โซนประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย อย่างที่ว่าไปครับหลุดโซนนี้นะครับแบบเต็มๆแท่งประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ อันนี้อาจจะต้องยอม cut อ่ะต่อไปมาดูกันที่ Solana เนาะ Solana จะเห็นว่ามีสัญญาณในการกลับตัวเกิดขึ้นใน time frame daily นะแต่จะเห็นได้ว่าการกลับตัวนี้ไม่ได้หมายความว่าราคาจะต้องร่วงลงแรงเนาะบริเวณ trend line แนวโน้มขาขึ้นบริเวณเส้นค่าเฉลี่ยขาขึ้นต่างๆก็ลอง run trend ต่อไปก่อนใครที่มีของนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้มีของรอนะครับรอโอกาสใน Sto เนี่ยเห็นไหมครับว่า Sto เนี่ยกำลังลงมา reset ที่โซน oversold และขณะที่ราคาปรับตัวขึ้นมาถึงแม้จะเกิดสัญญาณในการกลับตัวไม่ได้หมายความว่าราคาจะต้องร่วงแรงเสมอไปนะครับอาจจะเกิดเป็นการ sideway หรือย่อพักตัวกลับมาบริเวณในฝั่งของเส้นค่าเฉลี่ยในภาพระยะสั้นเหมือนอย่างที่ผ่านมาช่วงนี้เนาะก็กลับมา sideway sideway เพื่อนๆอาจจะรอเวลาในการ sideway สักระยะนะครับรอ Sto ในการลงมา reset สวยๆผมว่า Solana อาจจะมีการปรับตัวขึ้นไปต่อได้นะครับ target คร่าวๆนะก็อยู่ช่วงประมาณ high เดิมก่อนที่หกสิบแปดจนถึงเจ็ดสิบสามแล้วก็เป้าถัดไปเนี่ยอาจจะกาวหน่อยนะครับประมาณ แปดสิบห้า ลากยาวไปถึง เก้าสิบสี่ เลยทีเดียวครับซึ่งหลุด trend line นะเพื่อนๆอาจจะโฟกัสในการ cut loss ออกมาก่อนส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ run trend ต่อไปก็ได้เพราะว่าอาจจะร่วงลงมาได้ถึงในฝั่งของเส้นค่าเฉลี่ยสุดท้ายรวมถึง trend line แนวโน้มขาขึ้นสุดท้ายที่เป็น trend line ต่อกันที่ในฝั่งของ เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับจะเห็นได้ว่า เอ็กซ์ อาร์ พี มีการเกิดสัญญาณ bearish divergence เกิดขึ้นนะครับมีข่าวเกี่ยวกับ เอส อี ซี นี่แหละถ้าผมจำไม่ผิดนะครับในช่วงนั้นเนาะแล้วก็ขึ้นแล้วก็ลงเลยนะครับในวันเดียวก็จะเห็นได้ว่า Sto เนี่ยลงมา reset เป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่า เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยยังไม่ได้อ่อนตัวนะครับฉะนั้นเพื่อนๆอาจจะรอในการ sideway เอ็กซ์ อาร์ พี ไปอีกสักระยะนะครับก็โฟกัสแถวๆ Fibo ที่ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด ราคาเราๆประมาณช่วง ห้าจุดเจ็ดเก้า ห้าจุดสาม รวมถึง ห้าจุดศูนย์ โดยประมาณ สาม จุดนี้ผมมองว่า เอ็กซ์ อาร์ พี มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปต่ออีกสักรอบได้อยู่เหมือนกันนั่นเองนะครับว่าโมเมนตัมในฝั่งของ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยคงเป็นขาขึ้นอยู่นั่นเอง ต่อไปเรามาดูกันที่ลิงก์นะครับจะเห็นว่าลิงก์เนี่ยค่อนข้าง bullish เหมือนกันนะครับ เป็นการนำโอ้โหเอาคอยหลักเหรียญหลายเหรียญมาเลยนะจะเห็นว่าลิงก์เนี่ยจริงๆผมบอกเพื่อนๆเหาฉลามไปนานมากๆแล้วว่าเหรียญที่ มีการ sideway นานๆแบบนี้มักจะมีการพุ่งแรงๆ ซึ่งก็พุ่งแรงๆจริงๆนะครับ แต่ว่าโอ้โห ใครที่ทนถือได้ก็ต้องบอกว่าสุดยอดมากๆนะครับ ก็ปรบมือให้เลยนะครับ และจะเห็นได้ว่าครับเพื่อนๆในช่วงปัจจุบันเนี่ย Sto ลงมา reset ไปที่เรียบร้อยแล้วจะเห็นได้ว่าช่วงที่ Sto reset เห็นไหมครับ มันเป็นช่วงที่เกิดการ sideway แต่นี่เป็นการ sideway ในแนวโน้มขาลงอยู่สักระยะ แต่ผมยังมองว่ายังคงอยู่บริเวณ trend line ขาขึ้นอยู่ ยืนเหนือเส้นต่างๆได้อยู่นะครับ เส้นค่าเฉลี่ยต่างๆเพื่อนๆเห็นไหมการ sideway ยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยต่างๆอ่ะนี่ยังไม่มาถึงเส้นสุดท้ายซะด้วยซ้ำฉะนั้นแล้วผมยังมองว่าลิงก์ยังมีโอกาสในการ sideway เพื่อที่จะปรับตัวได้อีกสักรอบหนึ่งอยู่นั่นเองนะครับ target คร่าวๆผมจะมองไปที่ supply zone เดิมที่ในอดีตเนี่ยยังคงไม่ผ่านไปนะ มีการทิ้งปุ๊บแล้วก็ร่วงลงเลยนะครับ ก็อยู่ราวๆประมาณช่วง สิบเจ็ด จนถึงช่วงประมาณ ยี่สิบ ดอลลาร์โดยประมาณแล้วกันนะครับสำหรับ Chainlink นั่นเอง มาต่อเนื่องกันที่ เอ อาร์ บี ด้วยกันนะครับ เหรียญนี้เนี่ยผมก็มองว่ายังคงมีความเสี่ยงที่ต่ำเช่นเดียวกันนะครับ เนื่องจาก Sto เนี่ย reset เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็จะเห็นว่า เอ็ม เอ ซี ดี ยังคง cross เหนือศูนย์ ผมจะมองว่า เอ อาร์ บี เนี่ยครับเป็นการ sideway ในกรอบของ Triangle เพื่อนๆใครที่รอโฟกัสในการช้อน เอ อาร์ บี เห็นว่า สี่ ชั่วโมงเนี่ย Sto ก็ลงมา reset อีกแล้ว จะเห็นว่าช่วงนี้ Sto ก็ลงมา reset ฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเรารอ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยเริ่มอ่อนตัว เพื่อนๆอาจจะรอในฝั่งของการลงมา test trend line อีกรอบนึงเห็นว่ามีการยก low ยก low หลุด trend line นี้แบบเต็มแท่ง อันนี้เรายอมแพ้นะครับ ก็ต้องบอกว่ามีความเสี่ยงที่ต่ำเหมือนกันนะ ถ้าหลุด trend line เนี่ยเรายอมแพ้ถูกต้องไหมครับอ่ะจุด ที พี ของเราก็จะเป็นประมาณนี้ ผมก็จะมองว่า เอ อาร์ บี เนี่ยยังมีมีโอกาสไปต่อนะ ถึงช่วงประมาณ หนึ่งจุดสามสี่จนถึง หนึ่งจุดสี่ โดยประมาณ อาร์ อาร์ เนี่ยก็ค่อนข้างคุ้มนะ อย่างน้อยก็ประมาณ เจ็ด เท่าหรือ หก เท่าโดยประมาณ ต่อไปมาต่อเนื่องกันที่ เอ วักซ์ เนาะ ผมจะมองว่า เอ วักซ์ เนี่ยมีโอกาสที่จะไปต่อ แต่ว่าใครที่ยังไม่ได้มีของมาเข้าจอตอนนี้ผมก็มองว่ามันยังไม่คุ้มเสี่ยงเท่าไหร่ ว่า อาร์ อาร์ เนี่ยมันค่อนข้างที่จะจุด cut loss มันค่อนข้างที่จะไกลเนาะ สมมติเราเข้าแถวนี้ จุด เอส แอล เราเนี่ยต้องเป็นหลุด low นี้เลยนะครับ จุด ที พี ของผมเนี่ยมองเป็นใกล้ๆเท่านั้น ฉะนั้น อาร์ อาร์ ของ เอ วักซ์ สำหรับใครที่ยังไม่มีของผมมองว่ายังไม่คุ้มที่จะเข้าไปเสี่ยงนั่นเอง ควรที่จะต้องรอให้เขาย่อลงมา ซึ่งผมไม่รู้ว่าเขาจะย่อหรือขนาดนี้หรือเปล่านะครับ จุด ที พี ค่อยเป็นแบบนี้ อันนี้ค่อยคุ้มนั่นเองนะครับ เช่นเดียวกันกับอีกหนึ่งเหรียญที่ผมมองว่ายังคง sideway และยังไม่ได้พุ่งไปไหนมาไหนกับเขาเลยนะครับ ซึ่งจะเห็นว่า Sto ก็ลงมา reset เรียบร้อยแล้ว อาร์ เอส ไอ เนี่ยต้องบอกว่ายังไม่หลุดโซน ห้าสิบเอ็ด ด้วยหรือโซน ห้าสิบ ด้วยนะครับ และก็ยังคงอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยต่างๆได้อยู่ เหมือนเขาจะสะสมพลังอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่านะครับก็อยู่ประมาณนี้นะจุด เอส แอล ผมก็มองว่าหลุดเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยเรายอม cut จุด ที พี เนี่ยผมมองลากยาวไปถึง สอง ดอลลาร์โดยประมาณ ซึ่ง อาร์ อาร์ สำหรับเหรียญ เอ ผมว่ายังคงคุ้มอยู่ แต่ถามว่าเขาจะพุ่งไหม อันนี้ผมไม่สามารถตอบได้นะ ผมมาหาเหรียญที่มีความเสี่ยงที่ต่ำให้เพื่อนๆเลยกันเนาะ อันนี้ก็ลองไปพิจารณากันดูนะครับ ครับเพื่อนๆทิ้งท้ายที่ใครอยากวางแผนเทรดกับผมแบบฟรีๆไปตลอดชีวิตเนาะ เพียงแค่คลิกลิงก์ BYBIT จะอยู่ใต้คลิปด้านล่างหรืออยู่ใต้คอมเมนต์นะครับ เพื่อนๆคลิกลิงก์นั้นโอนเงินเข้าไปเทรดกันด้วยเนาะขั้นต่ำนี่ก็ สองร้อย ดอลลาร์นะครับ โอนเงินเข้าไปเทรดจะโอนมากกว่านั้นก็ได้นะครับ ซึ่งเพื่อนๆทักแอดมินและบอกว่าอยากเข้าห้องเทรดแจ้ง ยู ไอ ดี ได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นแผนเทรดตัวอย่างนะที่ผมทำให้ แต่ไม่ได้หมายความว่าทุกๆแผนของผมมันจะมีกำไรนะครับ เพื่อนๆก็ต้องมีการ money management นะ อย่างที่ผมได้บอกไป เหรียญที่มีความเสี่ยงต่ำเราก็ถึงจะเข้าเทรดกันครับ ถ้าเพื่อนๆยังไงลืมกดไลค์กด sub คอมเมนต์พูดคุยเป็นกำลังใจให้ผมกันหน่อยเนาะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ คอมเมนต์พูดคุยไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างเลยเนาะอย่าลืมเป็นเหาฉลามที่กวานมากับผมนะครับดีใจได้ได้พูดคุยกับเพื่อนทุกคนในวันนี้แล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ